มาสวนนางลอยเสด็จไปยามเสียว ลูกก็คิดไทยแล้วพระโส ตั้งดอกดังกัน เหตุเพราะลูกนี้นั้นก็สันโศกแสนผานา นับไปแล้วในเมืองมันอยากใจในเนื้อ เกิดเป็นคนหวยหอนนอนปากมันเอาอา ใจหนึ่งอยากต่อตัง หา เล่นเพื่อระบาย เดือดพ่อ เสด็จพ่อไหมคะ
ครับ
ลูกขอจองดวงองค์ผู้ทรงเกียรติออกไปสู่นครเนนครคุณลำพระองค์ทางเสด็จพ่อกับเสด็จแม่อยากเสด็จไปยามเซียวอยากเสด็จไปประพาสเมืองหอรดี ศรีสุดาใหญ่มาลามาไลมาลอยไปน้ำกันเนาะใหญ่เนาะ
เสด็จพี
ไปอยู่ไหมคะ
ถ้าศรีสุดาว่าแบบนี้ก็แสดงว่าลูกศรีสุดาก็อยากจะไปนครหอฤดีเหมือนกันนะคะเสด็จพี
ความคิดนี้ตรงกันมาพอดี สนองนาง พระธิดาคือกันรีบไปเปิดหูเปิดตาไปเปลี่ยนบรรยากาศ เมืองอื่นเมืองเข้าอยู่มาโดนแล้ว
เพคะเสด็จ ดาวเมืองไทยดาวเหนือผู้เป็นเด ชวนพระเจ้าแผ่นดาเสด็จห้องฟ้าใจ มาเด้อพระพี่ไทย ท่านนพระราชา ทั้งธิดานางเพชรในดวนแก้งอย่ารอตา เวลากายไปนานสีสุดาแห่งเฝ้า ยาม เขาว่าขึ้นขี้ตัง ตัวตา ห่างนาค เอ้ยลูกแม่ ไปศรีสุดา เพคะเสด็จแม่
สนมเสนาขามาตเตรียมเสลียงเงินเสลียงทองเดินทางไปเมืองพอเซียวเมเซียวคิดฮอดซะเหลือเกินโดนหน้าไม่ได้เจอกัน
เพคะเสด็จพี